กราบนมัสการพระเดชหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงค่ะ โลกชื่ออรชรพันธ์ไพโรจน์ ปัจจุบันทำงานอยู่แผนกเภสัชกรรมโรงโรงพยาบาลจุฬาค่ะ โอ้ นี่เข้าวัดตั้งแต่ยังเด็กเลยเนาะนี่เนาะ ตอนนั้นหน้าไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ทำไมตอนนี้หน้าอย่างนี้เนาะ นี่ไปเอาหน้าใครมาเนาะ ยังไม่คุ้นเลยเนาะ นี่ตั้งแต่สร้างวัดเลยฉันเนี่ย <laughs> ตั้งแต่ยังตัวเล็กๆหลวงพ่อคะ ลูกเข้าวัดตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งสาม หนึ่งสามเนี่ย ขณะที่วัดยังเป็นศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมอยู่เลยค่ะ ซึ่งสมัยนั้นที่พักและสิ่งก่อสร้างต่างๆยังไม่ลงตัว คุณยาย จึงต้องเดินทางไปไปมามา ระหว่างบ้านธรรมประสิทธิ์ ที่วัดปากน้ำนะจ๊ะ กับศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรม ดังนั้นในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่มีพิธีบูชาข้าวพระ คุณยายจะต้องรีบเดินทางจากบ้านธรรมประสิทธิ์ มาคุมงานจัดเตรียมอาหารบูชาข้าวพระแต่เช้า ซึ่งคุณยายจะเป็นคนละเอียดประณีตทุกขั้นตอน จนระดับปรมาจารย์ที่ไหนก็สู้ท่านไม่ได้ที่ลูกกล้าพูดอย่างนี้ เพราะ ขณะท่านตักข้าวสวยใส่ในภาชนะบูชาข้าวพระ ท่านจะเน้นย้ำลูกและทีมงานว่า เจ้าหลาน อย่าเอาช้อนหรือทัพพีตักข้าวนะลูก จากนั้นท่านก็จะหยิบไม้พายเล็กๆออกมาจากถุงย่ามสีขาว แล้วก็ค่อยๆบรรจงช้อนข้าวอย่างละมุนละม่อม แล้วก็สอนพวกเราต่อว่า ถ้าใช้ทัพพีหรือช้อนตักเม็ดข้าวมันจะหัก เพราะปลายทัพพีมันคม เวลาเอาขึ้นไปถวายพระพุทธเจ้า เม็ดที่หักจะไม่สวย
อ๋อ
เวลายายเอาขึ้นบูชาแล้วถ้าเม็ดไหนหักขาดแหว่ง ก็จะขาดแหว่งใหญ่มากโตมากทีเดียว
โอ้
คือผ้าภายในเนี่ย
ครับผม
ในเมืองมนุษย์หักแหว่งนิดหนึ่งแต่นั่นโอ้
โอ้
มันที่ใหญ่นะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใหญ่ขนาดห้องนี้นะ
ครับโอ้
ใหญ่ไหม
ใหญ่
<laughs> ถ้าเม็ดไหนหักขาดแหว่งมันจะขาด
ครับ
แหว่งใหญ่มากโตมากทีเดียว ท่านก็สอนกันตั้งแต่บ้านหลังเล็ก
ครับ
ที่วัดปากน้ำแล้วจะต้องปราณีตเนียบ เฉียบเป๊ะทุกอย่าง
ครับ
เอ๊ะลุงแฟงทำข้าวหักมั้งเปล่าเนอะ <laughs> จากนั้นคุณยายก็พูดสำทับอีกว่า หลาน ที่ยายสอนน่ะ ต้องเขียนเป็นหนังสือบอกให้เขารู้ต่อไปในอนาคตด้วยนะ
ครับ
ว่ายายทำยังไง
อ๋อ
นี่ นี่ไม้พายใช้ตักข้าว เพื่อไม่ให้เม็ดข้าวหัก
ครับ
เพื่อไว้สำหรับบูชาข้าวพระนะ
ครับ
นี่ น่าจะ ทีมงานเตรียมข้าวสำหรับบูชาข้าวพระในปัจจุบัน ที่ยังทำตามนโยบายของคุณยายอยู่ นี่ส่วนหนึ่งเนาะนี่ สาธุจ้านี่ข้าวที่จัดสำหรับบูชาข้าวพระ เมื่อเตรียมข้าวเสร็จแล้วก็นำไปจัดบนแท่นบูชาข้าวพระ ซึ่งทั้งเนียบประณีตเนี่ยนะเฉียบเป๊ะนี่จ้ะ สาธุจ้ะ หลวงพ่อคะ คุณยายท่านนี้ละเอียดเหนือโลกจริงๆนะคะ เพราะแม้กระทั่งเม็ดข้าวท่านยังจัดระเบียบได้ แถมยังไปดูความเรียบร้อยในละเอียด
โอ้
ก็เอาคือ หยาบเป็นไงละเอียดมันก็อย่างนั้นนะ เพื่อมาปรับหยาบให้ละเอียดอีกด้วย และที่ลูกต้องทึ่งไปกว่านั้นอีกคือ เมื่อครั้งปี พุทธศักราชสองห้าหนึ่งแปด ในวันอาทิตย์ต้นเดือน หลังจากบูชาข้าวพระเสร็จแล้ว ลูกและทีมงานก็เก็บล้างเช็ดภาชนะบูชาข้าวพระใส่กล่อง
ครับ
เพื่อไว้ใช้อีกในวันอาทิตย์ต้นเดือนหน้า
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
ซึ่งกว่าจะเก็บล้างภาชนะเสร็จก็หกโมงเย็นเลยแล้วค่ะ
โอ้
และขณะที่ลูกเตรียมตัวกลับบ้านนี้เอง นะ บ้านท่านก็อยู่ของสองนี่แหละ
ครับ
ทันใดนั้น ตามทันไหมจ๊ะ
ครับ
คุณยายท่านก็เดินลิ้วลิ้วมา พร้อมกับเรียกหาป้าเข่ง
ครับ
ลูกจึงเรียนท่านไปว่าป้าเข่งกลับไปแล้วค่ะ ดังนั้นคุณยายจึงบอกลูกแทนว่า เจ้าหลาน วันนี้ยายบูชาข้าวพระ เห็นจานบิ่นด้วย
โอ้
คือเห็นในที่อ่ะ
ครับผม
เวลาเวลา คงไปถวายเนี่ยนึกออกไหม
อ๋อครับ
ไปเอาออกมาดูสิลูก
โอ้
นี่จ้ะ
ครับ
และพอลูกรื้อภาชนะบูชาข้าวพระทั้งหมด ออกมาตรวจเช็คอย่างละเอียดทุกใบ แล้วก็กลับไปรายงานคุณยายว่า ยังไม่เห็นอันไหนบินเลยเจ้าค่ะ
โอ้
แต่คุณยายท่านก็ยืนยันว่ามีสิ
โอ้
ตอนเอาขึ้นไปอ่ะ
ครับ
ยายเห็นจานบินอ่ะ
โอ้
เวลาขึ้นไปบนโน้นรอยบินมันใหญ่โตเชียวนะ
โอ้
เจ้าหลานไปดูอีกรอบไหม
ครับ
นี่
โอ้
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว นี่นะ
ครับ
ซึ่งลูกก็พยายามดูอีกที ดูแล้วดูเล่าก็ ก็ดูไปเรื่อยๆแต่คราวนี้คุณยายบอกว่า
ครับ
ให้เอามือลูบภาชนะให้ทั่วๆด้วย
อ๋อ
คือดูอย่างเดียวมองไม่เห็น
ครับผม
เอามือลูบ ให้ทั่ว แล้วพอลูกทำแบบนี้ ปรากฏว่าเจอภาชนะบินจริงๆหนึ่งใบค่ะ
โอ้
แต่เป็นรอยกระเทาะที่เล็กมากๆจะลูกอัศจรรย์แบบเหวอโลกไปเลยค่ะ
ครับ
เพราะญาณทัศนะของคุณยายท่านละเอียดจนสามารถเห็นรอยกระเทาะเล็กๆของจานแก้ว
ครับ
ที่ตาเปล่ามองไม่เห็นแต่ท่านกลับเห็นได้ชัดเจนมาก
ครับ
คือท่านเห็นในละเอียดนี่นะจ๊ะ
ครับ
แล้วพอมาเช็คกระยาปรากฏก็ตรงกันเป๊ะ
โอ้
นี่ ครูวิทยาก็เห็นมาตั้งแต่บ้านหลังเล็ก
ครับ
ที่วัดปากน้ำ
ครับ
โอ้อัศจรรย์เหลือเกินนี่และตอนนี้ยังไม่พอนะคะ ครั้งหนึ่งในวันเสาร์ต้นเดือน เราไปซื้อขนมเพื่อมาจัดบูชาข้าวพระ ซึ่งพอมาถึงวัดก็ห้าทุ่มกว่าเข้าไปแล้วค่ะ จึงเรียกเอาขนมใส่ไว้ที่ตู้ล็อกเกอร์เบอร์หกที่ครัวยามมา
ครับ
โดยกล่าวว่าพรุ่งนี้แต่เช้า จะให้น้องจัดใส่ภาชนะบูชาข้าวพระ
ครับ
แต่พอตีสองลูกก็ต้องรีบตื่นเพื่อไปตลาดสี่มุมเมือง เพื่อซื้อของมาทำอาหารเลี้ยงพระและสาธุชน ซึ่งกว่าจะกลับถึงวัดก็ตีห้า
เอา
อีกทั้งวันนั้นลูกก็ยังรับบุญจนมือเป็นระวิงกว่าจะเสร็จก็หัวค่ำ
โอ้
และพอลูกจะเก็บของเพื่อรีบกลับบ้าน ก็เดินมาเปิดประตูล็อกล็อกเกอร์เบอร์หก พบเห็นขนมในตู้ ก็ ตกใจใจตกวูบเลยค่ะ เพราะลืมเอามาจัดบูชาข้าวพระ
อ๋อ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
และขณะที่กำลังใจตกอยู่นั้น คุณยายท่านก็กำลังเดินตรวจวัดโดยผ่านมาทางครัวยามมาพอดี
ครับ
และเมื่อลูกเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งออกไปหาคุณยายและพูดดังๆว่า คุณยายขาคุณยายขา ซึ่งคุณยายก็ไม่หยุดเดินค่ะ เพราะท่านจะรีบเดินไปตรวจงานต่อ ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
แต่ท่านก็ส่งยิ้มมาให้แล้วพูดขึ้นทันทีว่า อ๋อของในตู้เหรอ ยาวขึ้นบูชาข้าวพระให้แล้วล่ะ
สาธุ
<laughs> จ้ะ โอ้ ลูกฟังกันแล้วก็รู้สึกตะลึงตะลึงตื่นเต็มตื้นแบบเฟี้ยวฟ้ายังบอกไม่ถูกเลย เพราะหนึ่งคุณยายทราบได้ยังไง
ครับ
ว่าลูกกำลังจะบอกท่านเรื่องนี้
ครับ
สองตอนลูกเอาขนมบูชา ข้าวพระเก็บในตู้ก็ไม่มีใครเห็น
ครับ
และก็ไม่ได้บอกใครเลยเพราะมันห้าทุ่มกว่าแล้ว
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
สามคุณยายท่านทราบได้ยังไงนะว่าลูกจะเอาขนมนี้มาบูชาข้าวพระ
ครับ
และเมื่อท่านรู้ท่านก็เมตตาคุมบุญเอาขึ้นถวายบูชาข้าวพระให้แม้จะอยู่ในตู้
ครับเออ
หลวงพ่อคะ ลูกรู้สึกว่าตัวเองมีบุญเหลือเกินค่ะ ที่มาเจอครูบาอาจารย์ ทรงอภิญญาขนาดนี้ ฉะนั้นลูกขอเชิญชวนทุกคนมาหล่อคุณยายกันนะคะ
สาธุ
เพราะท่านเป็นผู้ทรงอภิญญาที่หาได้ยากยิ่งในยุคนี้ เพราะเมื่อเราทำบุญเพื่อเชื่อมสายบุญกับท่านก็จะได้บุญใหญ่แบบไม่มีประมาณเลยค่ะ
สา
นักเรียนฟังแล้วปลื้มไหม ปลื้มก็ต้องมาหล่อทองเชื่อมสายบุญกับท่าน
ครับ